เราจะเราก็จะใส่คนอร์นะทุกคน ใส่คนอร์ลงไปเลย แล้วก็จะใส่ข่านะเออไม่ใช่ แล้วก็จะใส่ ตะไคร้ ใบมะกรูดลงไป โอ้ย นี่ปลาของเรา ปลาของเรานั่นเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะทุกคน ใส่ลงไปเลยปลาตัวนึงนะจ๊ะ นี่ เราก็ทิ้งไว้จังน้อย ต้มไว้ก่อนเนาะ เพื่อความนัวนะจ๊ะเราก็จะใส่พริกจักหน่อย ใส่ลงไปเลยนะ ให้มันนัวๆนะจ๊ะ พี่น้องเอ้ยลืมทุบตะไคร้นะนะ ไปเลือกลืมไปลี ลืมทุบตะไคร้ สำนีก็ได้แล้วนี่ เดี๋ยวชิมก่อนนะ ซิมเบิงจ้า แซ่บอีหลี อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย